สบายดีเด้อจ้ะทุกคน มื้อนี้สาวพิมกะมาถ่ายตอนที่เอาแผ่นขึ้นแล้วเนาะ นี่ก็คือแผ่นโซลาร์เซลล์เด้อจ้ะ อันนี้ตอนที่ลากสายเนาะ สาวพิมกะบ่ได้ขึ้นมาถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าสาวพิมอยู่ข้างล่างเนาะ เป็นคนหมุนโดไฟเนาะจ้ะ ก็เลยบ่ได้สะดวกขึ้นมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง อันนี้กะกำลังดิ่งสายแน่ กะกำลังล็อกแผ่นแน่เนาะจ้ะ หลายขั้นตอนเนาะ บ่ได้จบง่ายๆ จ้ะพี่น้อง ยังอีกหลายเดือนกว่าสิจบเนาะ มันต้องปิดฝารางไฟ เดี๋ยวสาวพิมสิไปให้เบิ่งหลังคาน้อยเนาะ อันนี้คือหลังคาใหญ่ หลังคาสองกับหลังคาห้ากับหลังคาสอง เอาขึ้นก็บ่ทันแล้วดอกจ้ะ บ่ทันจบ เดี๋ยวสาวพิมสิพาไปเบิ่งหลังคาหนึ่งเนาะ จะเป็นหลังคาน้อย แต่ว่าเอาขึ้นบ่ทันจบเด้อ ก็จะเป็นพุ้นเด้อจ้ะ หลังคาน้อยเนาะ ก็ยังอยู่ปลายๆ พุ้น บ่ทันจบ สาวพิมก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะจ้ะทุกคนเนาะ วอล์กเวย์ทางเดินเพิ่นเอิ้น ถ้าเอิ้นผิดก็ขอโทษเด้อพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศอยู่ข้างบน เดี๋ยวสิขึ้นไปยอดๆ ให้เบิ่ง นี่ ลมแฮงดีเนาะ อันนั้นคือเขาใส่แล้วนะจ๊ะ แผ่นโซลาร์เซลล์หลังคานะ เขาติดตั้งแล้วนะ แต่ยังฝั่งนี้เนาะ ที่สาวพิมก็กำลังเฮ็ดอยู่เนาะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนยอดสุดนี่จ้ะ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้จบเนาะ ใส่ยังบ่ทันได้จบ ยังแถวนี้เด้อจ้ะ แต่แถวลุ่มใส่แล้วนะ แต่ก็ยังบ่ทันได้ล็อกแผ่น ບັນຍາກາດຢູ່ຂ້າງບົນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ວິວກຸງເທບ. ຊ່ວງນີ້ຝຸ່ນມັນຫຼາຍໆ ບໍ່ຄ່ອຍເຫັນຫຍັງເລີຍຄ່ະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ສາວພິມກະມາຖ່າຍມາຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ຕອນເອົາແຜ່ນຂຶ້ນກະມີສາວພິມເອົາລົງຄລິບສັ້ນຢູ່ເນາະ ມີເຄນມາຍົກຂຶ້ນເດີຈ້ະ ແລ້ວກະຈ້າງຄົນ ເຖົ້າແກ່ມັນຈ້າງຄົນງານມາຍົກແຜ່ນລົງຊ່ອຍເນາະ ເພາະວ່າທີມງານເຮົາຄົນບໍ່ຫຼາຍ. ກະຄືຊິເປັນງານສຸດທ້າຍເນາະ ໄອ້ງານໄອ້ໂຊລາເຊວເນາະຈ້ະ. ຕໍ່ໄປກໍຈະເປັນງານພວກດຶງສາຍໄຟຕາມໂຮງງານ ແລ່ນສາຍໄຟຕາມໂຮງງານເດີຈ້ະ. ເຫັນເຖົ້າແກ່ເພິ່ນເວົ້າວ່າ ອາດຈະເປັນງານສຸດທ້າຍ ເພາະວ່າມັນຍາວນານຫຼາຍກະງານແບບນີ້ ມັນຄື ຖ້າຕວດບໍ່ຜ່ານກໍຄືບໍ່ແລ້ວ ຖ້າເຮົາເຮັດບໍ່ຜ່ານເຮົາກໍຊິແກ້ຢູ່ຫັ້ນຈ້ະ ແກ້ຈົນມັນຜ່ານເຂົາພຸ້ນ ມັນຄືກໍຍາກຢູ່ຈ້ະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວພິມກະຂອບໃຈຂອບຄຸນເນາະ ແລ້ວກະມີຜູ້ເພິ່ນເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວພິມຕະຫຼອດເນາະ ກະຄືພີ່ເນາະ ທີ່ແສນດີຂອງນ້ອງ ກໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ພີ່ສອງຫຼໍ່ຈິງໃຈເນາະ ແລ້ວກໍຫຼາຍໆຄົນທີ່ເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈນ້ອງ ກໍບໍ່ໄດ້ກັບໄປໃຫ້ກຳລັງໃຈເນາະ ກໍຄືບໍ່ຄ່ອຍວ່າງ. ກໍສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈທີ່ແວະເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບເນາະ ບໍ່ວ່າຊິພໍ່ແມ່ຢູ່ຝັ່ງຕ່າງປະເທດ ຝັ່ງໄທ ຝັ່ງລາວເຮົາເນາະ. ກໍຂໍຈົບຄລິບລົງສ່ຳນີ້ເດີ ບາຍບາຍ ພົບກັນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ວ່າສາວພິມຊິມາຖ່າຍຫຍັງມາຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.